ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม Bright เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง OBDii นะครับหรือว่าอุปกรณ์นะครับสำหรับทำการตรวจสอบระบบนะครับของรถยนต์นั่นเองนะครับพอดีว่าตอนนี้รถของน้าผมนะครับมีปัญหาคือเกิดไฟโชว์ขึ้นมา ผมก็อยากรู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับตัวรถนะครับที่มันขึ้น error code ขึ้นมานะครับว่าต้องแก้ไขอะไรยังไง และคราวนี้ผมก็ไป search นะครับก็ไปรู้จักกับตัว OBDii นะครับซึ่งมันเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับทำการเสียบเพื่อเชื่อมต่อนะครับดึงข้อมูลจากกล่อง อี ซี ยู ของรถยนต์แล้วก็อ่านค่า error ต่างๆ เพื่อที่เราจะได้แก้ไขได้ถูกต้องนะครับ มันมีอุปกรณ์นะครับที่สามารถทำการเสียบนะครับแล้วก็ทำการวินิจฉัยสาเหตุเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็ไปลองสั่งซื้อมาจาก Lazada ไม่กี่บาทเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารถยนต์คันไหนมีพอร์ต OBDii นะครับอยู่ในรถยนต์เนี่ยก็สามารถทำการเสียบแล้วก็ทำการเช็คสถานะต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองผมสั่งมาจากทาง Lazada นะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นกล่องที่ใช้ชิปตัว ELM สามสองเจ็ด นะครับ แล้วก็ interface การเชื่อมต่อนะครับจะเป็นแบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เชื่อมต่อเร็วแล้วก็เสถียรมากกว่าแบบบลูทูธ มันจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครไปเลือกซื้อนะครับ ให้ซื้อแบบที่เป็น Wi-Fi ดีกว่าแนะนำนะครับ อย่าไปซื้อแบบบลูทูธเลยนะครับ มันอ่านข้อมูลอะไรเขียนช้ามากๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้งานนะครับร่วมกับแอปในมือถือนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ แต่ที่คนใช้กันเยอะๆก็คือตัวแอปชื่อว่า Torque ธรรมดานะครับ ที่เป็นแบบ Torque Lite นะครับ ก็ใช้งานเริ่มต้น แล้วก็จะมีแอป Torque Pro นะครับที่สามารถซื้อนะครับ ก็จะมีหน้าปัดการแสดงผลค่าต่างๆที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกแอปหนึ่งนะครับที่เอาไว้ทำการโชว์แสดงค่าต่างๆ จากตัวรถยนต์นะครับ แล้วก็มีเป็นหน้าตา Dash สวยๆ งามๆก็คือชื่อว่าแอป Dash Command นะครับ นี่ครับตัวแอปเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ OBD เขียนว่า OBD Check แล้วก็มี Dash Command นะครับ มี สอง แอปที่ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนใน iOS จะไม่มีแอปที่ชื่อ Torque ธรรมดาหรือ Torque Pro นะครับ ให้เราใช้แอปที่ชื่อว่า Car Scanner นะ ถ้าเกิดว่าเป็นแอปฟรี แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่อยากให้แสดงผลค่าสวยๆ ก็เป็น Dash Command เหมือนกัน แต่ว่าใน iOS Dash Command จะเสียตังค์แต่ใน Android เนี่ย Dash Command จะไม่เสียตังค์นั่นเองนะครับ ตัว OBD นะครับก็คือเป็นตัวโปรแกรมนะครับที่เอาไว้ใช้ทำการตรวจสอบนะครับในเรื่องของข้อผิดพลาดต่างๆของรถยนต์หรือว่าแม้แต่จะเป็นการอ่านค่าจากเซนเซอร์ต่างๆภายในรถยนต์ที่ดึงมาจากกล่อง อี ซี ยู นะครับ มันย่อมาจาก Onboard Diagnose นะครับผม ซึ่งตัวนี้เราจะสามารถอ่านค่า Error ต่างๆนะครับ ค่าเซนเซอร์ต่างๆ ได้ และรวมไปถึงเรายังสามารถใช้แอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยลบพวก Error Code ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเช็คนะครับว่ามันโชว์ Error Code อะไรขึ้นมา เราก็เอาไปเช็คว่ารถเราเนี่ยมันมีปัญหาที่จุดไหนอะไรนะครับ เราจะได้แก้ถูกจุดนั่นเอง ไม่ไปโดนพวกอู่หรือว่าช่างหลอกนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามีปัญหาที่เซ็นเซอร์ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ย เราก็จะได้สามารถไปบอกช่างเขาถูกได้ แล้วเพื่อที่ได้แก้ไขกันได้ถูกจุดนะ ไม่บานปลาย ไม่ต้องแบบเสียตังค์แล้วไฟโชว์ไม่หายนั่นเองนะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทำการลบ error code ได้นะครับ ตัว error code ในหน้าจอเนี่ยก็จะหายออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราล้าง error code แล้วเรายังไม่ได้ทำการแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้หายไปเนี่ย ไฟก็ยังคงโชว์อยู่นะครับ ก็จะกลับมาโชว์ปกตินะครับ ซึ่งการที่เราจะแก้ไฟโชว์เนี่ยคือมันแสดงว่ารถเราเนี่ยมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อี ซี ยู ถึงโชว์ error ขึ้นมา เราต้องแก้ไขปัญหานั้นให้ถูกจุดก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะทำการลบ Error Code ได้ แล้วไฟโชว์ก็จะไม่กลับมาโชว์อีกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการใช้งาน แล้วก็โชว์ว่าไอ้เจ้าแอปเนี่ยมันสามารถโชว์ค่าอะไรต่างๆ ได้บ้างนะครับ โชว์ Error ได้ยังไงนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่าไอ้เจ้ากล่อง OBDii ที่เป็นแบบ Wi-Fi แบบเนี้ยแบบเสียบกับรถยนต์แล้วก็ใช้งานเนี่ยมันจะมีวิธีการใช้งานเป็นไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะ วันนี้ผมจะนำรถของน้าผมนะครับ ไปทำการเปลี่ยนตัว Catalytic Heat Converter Sensor นะครับที่มันอยู่หลัง cat นั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้มาโชว์ว่ามี error ตรงนั้นนะครับ ก็จะเอารถเนี่ยไปทำที่อู่นะครับ แต่ว่าผมได้ทำการเสียบกล่องตรงนี้เช็คแล้วว่ามัน error ที่ตรงนั้นจริงๆนะครับที่เซนเซอร์ตัวนั้นเลยมีไฟโชว์ขึ้นมาบนรถยนต์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเดินทางแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ
สำหรับการใช้งานเจ้ากล่อง OBDii นะครับให้เราทำการเสียบเข้ากับพอร์ต OBDii นะครับซึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะอยู่ใต้คอนโซลของฝั่งคนขับนะครับบางรุ่นก็จะอยู่ด้านซ้ายบางรุ่นก็จะอยู่ด้านขวาก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นตัวกล่อง OBDii ของเราจะทำการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับให้เราทำการนำมือถือหรือ iPad ของเรานะครับทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็เข้าแอปนะครับอย่างของผมใช้ iPad ก็เข้าแอป Car Scanner นะครับมันก็จะทำการ Connect นะครับเข้าตัวกล่องอัตโนมัติแล้วก็จะทำการเชื่อมต่อกับระบบ OBDii ของรถยนต์นะครับโดยตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะสามารถโชว์ค่าต่างๆที่ได้จากกล่อง อี ซี ยู มานะครับไม่ว่าจะเป็นค่า โอ ทู sensor นะครับค่ารอบการทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับอุณหภูมิของตัวหม้อน้ำนะครับก็สามารถโชว์ได้หมดเลยนะครับโชว์ boost ต่างๆก็โชว์ได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับผมก็จะมี delay อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของเรานะครับก็คือการเข้าไปอ่านตัวโค้ด Error นะครับที่ไฟโชว์ขึ้นมานั่นเองเราก็ทำการจิ้มเข้าไปในตัว Diagnose นะครับแล้วก็ทำการให้มันอ่านนะครับว่าตัวระบบของรถยนต์เนี่ยตัว อี ซี ยู เนี่ยมันมี Error อะไรขึ้นมานะครับก็เราทำการกดอ่านได้เลย จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยครับตัว Error Code ก็จะขึ้นมาตัวนี้ Error Code ที่ชื่อว่า พี ศูนย์สี่สองห้า นะครับตัวเนี้ยเขียนชัดเจนว่าเป็น Catalytic Converter Temperature Sensor นะครับตัวเนี้ยมีปัญหาครับก็คือมันก็จะโชว์ตัว Error ขึ้นมาให้เราทำการไปแก้ไขนะครับนี่ครับก็สังเกตได้เลยว่าตอนนี้ไฟโชว์อยู่ที่ตัวหน้าปัดรถยนต์นะครับ จากนั้นผมก็ทำการขับนะครับไปที่อู่อันนี้ก็ระหว่างทางก็ทำการดูนะครับมันก็จะสามารถโชว์ coolant temp ได้วัด boost นะครับวัดรอบการทำงานของเครื่องยนต์ นี้ผมก็มาที่ร้านท่อนะครับเพราะว่าผมเนี่ยซื้อเซนเซอร์มาแล้วจะทำการเปลี่ยนเซนเซอร์นะครับซึ่งมันฝังติดอยู่กับท่อก็เลยต้องเอารถนะครับมาทำการยกขึ้นนะครับมาร้านท่อให้เขาทำการถอดตัวเซนเซอร์เก่าออกนะครับซึ่งเซนเซอร์เก่าเนี่ยมันเชื่อมอยู่กับตัวท่อนะครับแล้วมันไขไม่ออกมันแน่นมากก็เลยต้องมาร้านท่อนะครับ ต้องเอาไฟนะครับทำการพ่นนะครับให้เกิดความร้อนนะครับเพื่อตัวสนิมมันจะได้ละลายนะครับแล้วก็ทำการไขครับตัวเซนเซอร์เก่าตัวนี้ครับออกมาครับก็ไขอยู่นานพอสมควรต้องใช้น้ำมงน้ำมันนะครับฉีดนะครับก็ไขสักพักก็เริ่มออกแล้วนะครับพอหลังจากนี้นะครับพอไข ได้เสร็จครับก็ทำการเอาเซนเซอร์นะครับตัวนี้ออกไปนะครับ สังเกตก็จะเป็นรูโบแบบนี้นะครับ ซึ่งเรานะครับก็ต้องให้ช่างเขานะครับทำการนำแป้นของตัวเซนเซอร์ตัวใหม่เนี่ยทำการเชื่อมติดกับรูท่อตัวเดิมนะครับ แล้วหลังจากเชื่อมเสร็จนะครับ ก็จะได้รูแป้นน็อตเนี่ยเชื่อมติดกับท่อใหม่แบบนี้ครับ แล้วเราก็นำเซนเซอร์นะครับไขเข้ากับตัวรูน็อตแป้นตัวใหม่ที่เราทำการเชื่อมกับท่อนั่นเองนะครับ พอเราเปลี่ยนเซนเซอร์เสร็จนะครับ สังเกตว่าไฟก็หายโชว์บนหน้าปัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำความรู้จักกับตัวกล่อง OBDii แบบ Wi-Fi แบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้งานแล้วก็วิธีการแก้ไขไฟโชว์เบื้องต้นแบบนี้ที่คุณก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นการ vlog ของผมนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นคลิปในการรีวิวมือถือ gadget ไอทีอะไรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ให้มันนอกเหนือจากคอนเทนต์หลักที่เป็นเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ แล้วก็กด Subscribe เพื่อทำการติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้ แล้วสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็เข้ามาตอบอะไรที่สามารถตอบได้นะครับ ใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกเนี่ยก็บอกกันได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ